โอเคชื่ออะไรครับ
ชื่อซันครับ
ซัน
ครับ
ซันอยู่แถวไหน
อยู่ตัวตรงครับ
ซันทวดทอง ตามมาถูกได้ไงอ่ะ
ดูทาง TikTok ครับ
ดู TikTok
ครับ
โอเค ชื่อ
ภีมครับ
พิมพ์โอเคพิมพ์หลายครั้งแล้วนะครับรอบนี้เดี๋ยวรับน้องหน่อยแค่ดูเชิงน้องเขาหน่อย โอ้ยเป็น ไอ้ โอ้ย โอ้ยโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย พิมพ์ตอนที่เขาต่อยล่างอ่ะสวนบนเลย โอเคแยก บล็อกสวนบล็อกสวนบล็อกสวน บล็อกให้ดี สวย โอเคบล็อกแบบนั้นแหละบล็อกกาดแข็งแข็ง โอ้ไวจริงๆเลย นี่ตั้งฉายาเนี่ย โอ้ยฟลอยเมเวเทอร์ฟลอยเมเวเทอร์ฟลอยเมืองไทย บล็อกก่อน บล็อกสวยฟลอยเมืองไทยฟลอยเมืองไทย
โอ้ยจิว โอ้ย
โอ้ย10 วิสุดท้าย
เจ็บวิเจ็บวิ
4 3 2 1หมดเวลาโอ้โห ไหนถอดด้วยกันหน่อยที่ถอดด้วยกันหน่อย ไม่ไวจังเนี่ย ไปฝึกอะไรมา
ฝึกที่บ้านครับ
ฝึกเองคนเดียว
ครับ
ฝึกกับคนอ๋อฝึกด้วยกันอันนี้พี่หรือน้อง
กับหมู น้องครับ
อันนี้น้องคนนี้พี่อ๋อโหถึงว่ามีคู่ซ้อมนี่เอง <laughs> เป็นไงพี่
เหนื่อยอยู่ไวมาก
<laughs> นาธาน
นาธานก็
<laughs> นาธาน หวาดเสียวเลยนาธาน
ซ้อมดีๆนะ
โอเคนาธานซ้อมดีๆเตรียมเจอกับภีมนะครับ